ในเพลินกับนางไพ สองผัวเมียนี่มีอาชีพหั่นใบยาสูบขาย หรือว่ายาเส้นนั่นแหละ ก็ปลูกใบยาเอาไว้หลายไร่เสร็จแล้วก็มีเสาไม้ที่เจาะเป็นรูสำหรับยัดใบยาสูบจนแน่นเสร็จแล้วก็ใช้มีดที่คมกริบ ปาดเป็นเส้นบางๆวันหนึ่งก็ได้ไม่ใช่น้อยก็พอมีรายได้พออยู่พอกิน มีพ่อตาแม่ยายแล้วก็พ่อผัวแม่ผัวก็มาช่วยกันด้วยเพราะว่า เป็นงานเบาๆคนแก่ก็ทำได้ นางอำไพนี่กินเหล้าเสี่ยงชุนทุกวัน ส่วนในเพลินผู้ผัวนี่เช้าขึ้นมาก็กินกระทิงแดงทุกเช้า พอบ่ายก็อีกขวดเย็นก็ซื้อเหล้าขาวใส่ขวดกระทิงแดงออกมาสองขวดทุกวัน ส่วนนางอำไพก็ซื้อเสี่ยงชุนมาครึ่งขวดทุกวันเหมือนกัน ทั้งคู่ไม่มีลูกอายุก็แค่สามสิบต้นๆวันหนึ่งนายเพลินก็ถามนางอำไพว่าวันนี้มีอะไรแกล้มเหล้ามั้งอะ นายอำไพก็บอกก็มึงก็ไปดูเอาเองสิว่าแม่กูแกงอะไร นายเพลินก็ร้องถามแม่ยายแม่มีอะไรกินมั้งอะ แม่ยายก็บอกมีต้มโคล้งปลาดุกย่างกำลังจะสุก แม่ดีดีแม่เดี๋ยวขอสักตัวนะ นางอำไพก็บอกไอ้เพลิน เดี๋ยวมึงไปตักมาให้กูตัวนึงด้วยนะ อ้าว มึงอยากกินก็ตักเองสิอีไพมึงนี่ไม่เคยปรนนิบัติผัวแล้วยังมาใช้ผัวอีกบาปนะเว้ย แหมไอ้เปรตกูใช้แค่นี้ทำบน คืนนี้มึงนอนนอกมุ้งเลยเสร็จแล้วทั้งคู่ก็เถียงกันทะเลาะกัน จนพ่อตาแม่ยายรำคาญแม่ยายก็เลยตักมาให้คนละชาม นางอำไพก็บอกแม่ไม่น่าจะไปตักให้มันกินหรอกไอ้หลังยาวเนี่ยหาเรื่องให้แม่กูเหนื่อยทุกวัน นายเพลินก็บอกก็มึงนั่นแหละขี้เกียจหลังยาวข้าวปลาไม่หุง เย็นก็รีบไปซื้อเสี่ยงชุนมาแดกจนใครๆเขาเรียกมึงเจ้าแม่เสี่ยงชุนแล้วรู้ตัวซะมั่งกูละเกลียดจริงๆนะผู้หญิงกินเหล้าเนี่ย นางอำไพก็บอกว่าแล้วมึงในเลวใครๆเขาก็เรียกมึงเจ้าพ่อกระทิงแดง แดกวันละสองขวดนี่ถ้าเขาไม่ห้ามกินเกินวันละสองขวดมึงคงแดกทั้งวันนะนะนะ เสร็จแล้วก็ยังซื้อเหล้าขาววันละสองขวดใส่ขวดกระทิงแดงมาอีกถ้าไอ้โง่แทนที่จะซื้อครึ่งขวดไปเลยก็ไม่ซื้อ มันเรื่องของกู จิบทีละนิดทีละหน่อยนี่มันอร่อยกว่ามารินใส่แก้วเว้ยกูชอบของกูแบบนี้มึงอย่ามาปากดีนะ ถ้ากูรู้ว่ามึงเป็นผู้หญิงที่ชอบกินเหล้านะกูไม่เอามาทำพันหรอก พ่อแม่มึงไม่สั่งสอนบ้างหรือไงอีไพ นางอำไพได้ยินอย่างนั้นก็ลุกขึ้นด่าที่ตัวมึงอ่ะพ่อแม่สอนมาดีนักเหลือเกินแล้วไงถึงแดกเหล้าขาวได้มึงแดกได้กูก็แดกได้ แต่กูยังเสียเปรียบมึงกูไม่ได้กินเอ็มหรือว่ากระทิงแดงเหมือนมึงน้อยมาพาดพิงถึงพ่อแม่กูเดี๋ยวกูยันตกบ้านเลยมาอยู่บ้านกูแล้วยังมาว่าพ่อแม่กูไม่สั่งสอน ทั้งคู่ก็เถียงกันเสียงดังพ่อตาแม่ยายนั่งกินข้าวอยู่ในครัวก็แสนที่จะรำคาญ ปาหม้อแกงเปล่าๆเคลี้ยงหม้อแกงเปล่าๆใส่ทั้งสองคนผัวเมีย พ่อตาก็บอกมึงจะด่าพ่อล่อแม่กันมึงก็เกรงใจกันมั่งนะกูระรำคาญนะเกินนะอีเจ้าแม่กับเจ้าพ่อเนี่ย แดกเข้าไปอะเหล้าอะแดกมันตายไปเลยพวกพี่ๆไม่มีใครเขาเหมือนมึงนะอีไพทั้งที่เขาเป็นผู้ชายนี่มึงเป็นผู้หญิงคนเล็กพ่อแม่หวังฝากผีฝากไข้ตั้งแต่มึงติดเหล้าข้าวปลามึงก็ไม่หุงอีกหน่อยแม่มึงหุงไม่ไหวก็คงอดกินกันเลยอีลูกเวร นางอำไพก็เถียง ถ้าถึงเวลานั้นน่ะแม่หุงไม่ไหวฉันก็หุงให้แดกเอ้ยให้กินเองอะแม่แม่ก็บอกว่ากว่าจะถึงวันนั้นน่ะมึงก็คงเป็นพิษสุราเรื้อรังแล้วล่ะคงจะหุงให้กูแดกได้หรอกกูจะอยู่ช่วยมึงอีกสองสามปีแล้วกูไปอยู่กับพี่ชายมึงแล้วล่ะ อืม แม่คิดดูแล้วเหรอที่จะไปอยู่กับพี่กับลูกสะใภ้แม่ แม่อยู่กับฉันก็มีเงินเดือนกินแกไอ้แค่หุงข้าวนี่มันนักหนาอะไรฮะแม่หมากพลูฉันก็มีให้พ่อกับแม่กินอยากกินอะไรก็ให้เงินไปซื้อกินถ้าฉันทำให้ขนาดนี้ยังว่าไม่ดีก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว แม่ก็บอกกูไม่ได้ว่ามึงไม่ดี แต่กูรำคาญที่มึงทะเลาะเถียงกันทุกวันเนี่ยกูเบื่อเต็มทน เห็นไหมเพลินเพราะมึงอะปากเสียมาว่ากูก่อนทำให้พ่อแม่กูรำคาญในเลว นางอำไพก็ด่าผัว นายเพลินก็บอกว่าก็มึงมันทำตัวไม่ดีอ่ะเลวซะยิ่งกว่าผู้ชาย โคตรมึงนี่บัดซบจริงๆนี่ไอ้เพลินโคตรมึงอะสิเลวนี่มึงนี่ขึ้นโคตรกูก่อนนะพ่อมึงอะก็กินเหล้าเหมือนกัน วันเนี้ยให้มึงรู้ดิเจ้าแม่เสี่ยงชุนอย่างกูมั่ง ว่าแล้วนางอำไพก็ลุกขึ้นถีบนายเพลินจนหงายท้องนายเพลินลุกขึ้นได้ก็ปรีเข้าหานางอำไพประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าใส่ จนพ่อตาแม่ยายต้องเข้ามาห้ามเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะไอ้เพลินมึงตีลูกกูเกินไปแล้วนะหยุดได้แล้ว นายเพลินก็บอกว่าเป็นไงอ่ะอีเจ้าแม่เสี่ยงชุนมึงเห็นฤทธิ์เดชเจ้าพ่อกระทิงแดงอย่างกูหรือยังทีหลังอย่ามาทำกูก่อนนะว่าแล้วนายเพลินก็นั่งหันหลังจิบเหล้าต่อชามต้มโคลงก็หกระเนระนาดแม่ก็ต้องเก็บต้องกวาด นางอำไพก็เหน็บขวดเหล้าไปนั่งอีกมุมหนึ่ง กินเหล้าได้สักพักก็บอก แม่เจียวไข่ให้หน่อยจะแกล้มเหล้าแม่ก็บอกว่าต้มโคลงก็ยังมีเดี๋ยวตักให้ใหม่ปากฉันแตกขนาดนี้ฉันจะกินต้มโคลงได้ไงแม่ไปเจียวไข่มาเร็ว แม่ก็ถอนใจ เออมึงนี่ใช้กูยังขี้ข้าเลยนะไอ้ลูกเวร พอเมาได้ที่นางอำไพก็เข้านอน ถ้วยชามไข่เจียวก็ไม่เก็บ ส่วนนายเพลินก็ยังโกรธเมียก็นอนมาตรงระเบียงยุงกัดเพียบแต่ก็หลับไม่รู้สึกอะไรเพราะเมา ตีกันครั้งนี้ก็นับว่าหนักกว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกัน นายเพลินไม่เคยประเคนทั้งหมัดทั้งเท้าใส่นางอำไพขนาดนี้มาก่อน พอตื่นเช้านายเพลินก็งงว่าเอ๊ะตัวเองมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงนึกทบทวนอยู่พักหนึ่งถึงได้นึกออก ก็เข้าไปง้อนางอำไพที่ตาเขียวปากเจอหน้าบวม นางอำไพก็บอกว่าไม่เป็นไรล่ะต่างคนต่างเมาฉันก็คงจะผิดด้วยล่ะ นางอำไพเห็นผัวหน้าตามีแต่รอยยุงกัดก็บอก ที่หลังเมาขนาดไหนก็ต้องเข้าไปนอนในมุ้งนะยุงกลางคืนมันกัดมันจะทำให้เป็นไข้สมองอักเสบ แล้วนี่เข้าหน้าหนาวแล้วยุงก้นปล่องก็เริ่มมีจะเป็นไข้ป่าถ้าโดนตัวที่มีเชื้อมาลาเรียกัดเอา ทั้งคู่ก็คุยกันดีแบบห่วงใยกันเสร็จแล้วก็พากันไปเก็บใบยาสูบแต่เช้า ส่วนพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัวก็พากันมานั่งหั่นใบยาสูบ แม่ยายก็บอกกับพ่อผัวแม่ผัวว่า เมื่อวานเนี่ยลูกแกมันตบตีลูกฉันสน่วมเลยต่างคนต่างเมาพอสั่งเมามันก็ดีกันเหมือนกับไม่เคยทะเลาะกัน ตกเย็นมันก็จะต้องหาเรื่องอีกอะมาขุดโคตรขึ้นมาด่ากันน่ารำคาญจริงๆพ่อผัวก็พูดแกมประชดบอกยังไม่ชินอีกเหรอแม่ยายก็มองค้อนไอ้ที่ฉันพูดเนี่ยฉันต้องการให้สั่งสอนมันมั่งลูกแก เออ พอเย็นแกก็กลับบ้านฉันสิต้องทนรำคาญอยู่ทุกวี่ทุกวัน เย็นนี้นายเพลินบอกจะไปกินเหล้าที่ร้านค้าดีกว่าอยากจะคุยกับเพื่อนๆบ้าง นางอำไพก็บอกว่าฉันก็อยากจะไปกินที่ร้านเหมือนกัน จะปล่อยให้ฉันกินคนเดียวได้ไงที่บ้านมันไม่สนุกอะ เวลาไม่เมาเนี่ยนางอำไพก็พูดดีไม่ขึ้นมึงขึ้นกู ก็สรุปว่าทั้งคู่ทั้งผัวทั้งเมียไปกินที่ร้านค้า เพื่อนสองสามคนนั่งกินอยู่ก่อนหน้านี้ก็ดีใจรีบทักทาย นายจวบก็รีบชวนให้มานั่งด้วยกันเอามามามาแหมวันนี้ลมอะไรหอบมาพร้อมกันทั้งเจ้าแม่เสี่ยงชุนเจ้าพ่อกระทิงแดงมานั่งด้วยกันเร็ว เพื่อนก็มีแต่ผู้ชาย มีแต่นางอำไพคนเดียวเท่านั้นที่เป็นผู้หญิง นางอำไพก็สั่งเสี่ยงชุนมาครึ่งขวดแล้วก็สั่งถั่วทอดเสร็จแล้วก็สั่งยำวุ้นเส้นกับต้มยำมาเลี้ยงทุกคน เพื่อนๆดื่มกินกันได้สักพักพอตึงๆก็อดถามไม่ได้ว่า นางอำไพนะไปโดนใครทำร้ายมาในเพลินที่เริ่มเมาก็บอกว่า มันปากเสียก็เลยโดนเจ้าพ่อกระทิงแดงสั่งสอนสนิดหน่อย นายจวบก็พูดเล่นบอกโอ้โหเจ้าแม่เสี่ยงชุนสู้ไม่ไหวละสิ ถึงหน้าตายับเยินขนาดนี้เจ้าแม่ไปยอมมันได้ยังไงนางอำไพก็ชักฉุนฉันไม่ได้ยอมมันนะ แต่ฉันยังไม่ทันได้ตั้งตัวเพื่อนๆก็พากันหัวเราะ นางอำไพก็สั่งให้แม่ค้าคิดตังจะกลับแล้วจะไปกินต่อที่บ้านเพราะไม่สบอารมณ์ที่เพื่อนหัวเราะเยาะ ไอ้เพลิน กลับไปแดกต่อที่บ้าน นายเพลินก็กูจะแดกที่เนี่ยมึงจะกลับก็กลับไปก่อนเหอะกูกำลังสนุกนางอำไพก็บอกทางมันเปลี่ยวมึงจะให้กูกลับคนเดียวได้ไง นายจวบก็นั่งกินต่อสักพักนะค่อยกลับ นางอำไพที่เริ่มเมาก็บอกว่ากูไม่อยากจะแดกกับเพื่อนปากหมา นายจวบก็บอกว่าอ้าวทำไมเจ้าแม่พูดอย่างนั้นนะ เพื่อนอีกสองคนก็ว่าแหมแค่พูดเย้าหยอกกันจะไปถือสาทำไม นายเพลินก็ว่ามึงด่าเพื่อนกูได้ยังไงเอี่ยมไผ่ เมื่อวานนี้โดนเข้าไปยังไม่เข็ดเหรอเพื่อนก็ห้ามบอกใจเย็นๆเจ้าพ่อกระทิงแดงอย่าไปพูดลบหลู่เจ้าแม่เสียงชุนเขามันไม่ดี นางอำไพก็ถามมึงจะกลับไหมไอ้เลวกูไม่กลับ กูจะอยู่กินต่อกับเพื่อนจนร้านปิด นางอำไพคว้าขวดเสียงชุนตีหัวในเพลินโพละ จนหัวแตกเลือดอาบ ในเพลินบ้าเลือดก็ลุกขึ้นต่อยเสยปลายคางนางอำไพจนสลบคาที่ เพื่อนๆก็มัวตกตะลึงห้ามไม่ทัน เจ้าของร้านก็มาไล่เพราะว่าโต๊ะอื่นเขาตกใจ เพื่อนบางคนที่ยังเมาไม่มากก็บอกว่าให้ช่วยกันอุ้มนางอำไพขึ้นท้ายรถกระบะ พร้อมในเพลินที่เลือดอาบหัว ในเพลินเห็นเมียนิ่งไปก็ตกใจกลัวเมียจะตาย ในจวบกับเพื่อนอีกคนที่นั่งท้ายกระบะไปด้วยก็บอกทำใจดีๆทำใจดีๆนางอำไพยังหายใจอยู่นายจวบก็ถอดเสื้ออุดปากแผลให้ในเพลิน เมื่อถึงโรงพยาบาล ในเพลินก็ถูกเย็บแผลไปแปดเข็มเจ็บไม่น้อย นางอำไพก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่หลายชั่วโมงกว่าจะฟื้นประกอบกับเมาด้วยก็เลยหลับยาว พอฟื้นขึ้นมาหายงง นางอำไพเห็นผัวนั่งอยู่บนหัวมีผ้าพันแผล นางอำไพก็ร้องไห้ นี่แกไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมฉันนึกว่าแกกระบาลแยกซะแล้ว ฉันขอโทษนะ นายเพลินก็บอกว่าข้าก็นึกว่าเอ็งจะตายใจคอไม่ดีเลย ข้าจะไม่กินเหล้าแล้วจะไม่ตบตีเอ็งอีกแล้วข้าสัญญา นางอำไพก็บอกว่าฉันก็จะไม่กินเหมือนกัน เหล้ามันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะเลิกเหล้าแล้วบางทีเราอาจจะมีลูกด้วยกันก็ได้นะแกว่าไหม เพราะว่าทุกวันเนี้ยตกเย็นต่างคนต่างเมาแล้วหลับมันก็ไม่มีลูกสักที นายเพลินก็เห็นด้วย ตอนสายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองฝ่ายก็มาเยี่ยม แม่ผัวก็ว่าพวกเอ็งนี่มันบ้าตีกันจนเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ เลิกกันดีกว่ามั้งดูสิลูกข้าหัวแตกหมดแล้วไอ้จวบมันบอกข้าลมแทบจะใส่แม่ยายก็บอกว่าแล้วแกก็ดูลูกสาวฉันสิ ลูกชายแกก็ทำลูกสาวฉันเข้าโรงพยาบาลเหมือนกันเลิกก็เลิกไปเลย นายเพลินก็ยกมือไหว้พ่อตาแม่ยายแล้วก็บอกว่าเราไม่เลิกกันหรอกครับ แต่เราจะเลิกกินเหล้าทั้งพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัวพูดพร้อมกันจริงเหรอเออดีแล้วดีแล้ว นับตั้งแต่นั้นทั้งคู่ก็เลิกเหล้าได้ปิดตำนานเจ้าแม่เสี่ยงชุนกับเจ้าพ่อกระทิงแดง ต่อมาก็ได้ลูกชายคนหนึ่งนางอำไพก็รู้ซึ้งถึงความรักที่พ่อแม่มีต่อลูกทีนี้ก็ไม่ให้แม่หุงข้าวให้กินแต่เช้าแล้ว นางอำไพหุงเองแล้วก็จัดของให้แม่ใส่บาตรทุกเช้า ชีวิตก็มีความสุขขึ้น แต่สิ่งที่นายเพลินยังเลิกไม่ได้ก็คือต้องดื่มกระทิงแดงวันละสองขวดเหมือนเดิมครับ เรื่องนี้เกิดหลายสิบปีมาแล้วครับ บุญเรือนนี้เป็นลูกสาวชาวไร่ชาวนาแต่ว่าพ่อของเธอนั้นเป็นนักเลง หมู่บ้านนั้นก็คนทั้งละแวกยำเกรงแกมีข่าวว่าเคยฉุดคร่าผู้หญิงไปทำไม่ดีไม่ร้ายในสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยยังไม่มีเมียเป็นตัวเป็นตน ที่นั่นเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็จริงแต่ก็มีคนอาศัยอยู่ไม่ใช่น้อย อยู่ในภาคกลางมีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านแล้วก็ยังมีคลองสายเล็กๆแยกออกเป็นสาขาอีกหลายสาย ก็เลยทำไร่ทำนากันอย่างไม่กลัวขาดแคลนน้ำ ไร่ผักบ้างนาข้าวบ้างงอกงามได้ผลดี ชาวบ้านก็มีความเป็นอยู่ที่ไม่อดไม่อยาก แต่ก็มีพวกที่ยังยากจนอยู่นั่นเป็นเพราะติดการพนันขันต่อติดเหล้าเมายางอมืองอเท้าไม่ยอมทำงาน หนักไม่เอาเบาไม่สู้คนพวกนี้ทำให้ลูกหลานลำบากต้องเป็นลูกจ้างทำงานรับจ้างต่างๆรับจ้างเขาเก็บพริกตัดอ้อยเกี่ยวข้าวทำงานแลกค่าจ้างเพื่อจะได้ดี มีกินมีอยู่พอประทังชีวิตไปได้วันๆส่วนเรื่องที่จะตั้งตัวได้เนี่ยมันมองไม่เห็นช่องทางเลย ครอบครัวของบุญเรือนนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าพ่อแม่มีที่ดินทำกินพอที่จะปลูกพืชผักต่างๆไว้ขาย บุญเรือนเป็นคนสวยผิวค่อนข้างขาวแต่ไม่ถึงกับขาวผุดผ่องอะไรมากมาย พออายุเธอได้สิบเจ็ดปีก็มีคนมาติดต่อให้บุญเรือนไปประกวดนางสงกรานต์ ด้วยเห็นว่าเป็นคนหน้าตาสวยหมดจดหุ่นดีผิวเนียน เขาประกวดกันที่อำเภอซึ่งประกวดกันทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งตัวของบุญเรือนเองก็ไม่มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากเธอไม่อาจจะตัดสินใจอะไรได้ต้องเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ พ่อเป็นนักเลงก็จริงแต่ก็ไม่หวงถ้าลูกสาวจะไปประกวดแม่ก็เต็มใจเพราะจะได้เชิดหน้าชูตาเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง บุญเรือนเป็นเด็กหัวอ่อนเชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็เป็นลูกสาวคนโต ไม่ได้เป็นคนที่เอาใจตัวเอง สงกรานต์ปีนั้นเทพีสงกรานต์ก็คือบุญเรือนนั่นเอง บุญเรือนได้เป็นเทพีชั่วเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็มีคนมาชอบเธอกันมากหน้าหลายตามีแต่คนชมว่าเธอสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้เป็นที่หมายปองของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่ได้พบเห็นความงามของเธอเข้าแล้ว บรรดาหนุ่มๆแถวบ้านพูดถึงกันแต่เธอนี่แหละไปทางไหนก็จะได้ยินเสียงกล่าวขวัญถึงความงามของบุญเรือน รวมทั้งพวกที่พูดไปในทางลามกจกกระเปรตแต่ว่านั้นต้องเหลียวหน้าเหลียวหลังมองซะก่อนนะถ้าพ่อของเธอบังเอิญผ่านมาได้ยินเข้านี่เป็นเรื่องแน่ มีหนุ่มคนหนึ่งหลงรักบุญเรือนเอามากๆแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี้เป็นคนอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ใกล้กัน แถมญาติญาติของบุญเรือนเองก็รู้จักเขาคนนี้ดีเขาพูดจาเกี้ยวพาราสีบุญเรือนอยู่ บุญเรือนเมื่อเธอจะไปไหนมาไหนไกลๆก็ไม่เคยจะไปตามลำพังคนเดียวจะต้องมีน้องชายไปด้วย เวลาที่สองพี่น้องไปตลาดไปซื้อข้าวของเครื่องใช้หรือว่าไปดูหนังกลางแปลง หรือว่าไปดูหนังปิดวิกเก็บเงินก็จะมีเพื่อนแถวแถวบ้านมากันเป็นกลุ่ม พวกหนุ่มๆก็จะพากันเดินตามพูดจาหยอกเย้ากระเซ้าแหย่เป็นที่สนุกสนานครื้นเครงกันไป จนอยู่มาวันหนึ่งบุญเรือนกับน้องชายไปซื้อของกัน แล้วก็ยืนรอรถกันอยู่ที่ข้างถนนก็มีรถปิกอัพคันหนึ่งแล่นผ่านมาจอดถามว่าจะไปไหนกันทั้งสองก็บอกว่าจะกลับบ้าน คนในรถก็ว่าไปทางเดียวกันเลยขึ้นมาสิจะไปส่ง ทั้งสองก็ขึ้นรถคันนั้น ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยรถคันนั้นมีผู้ชายสองคน คนขับชื่อนายเอกอีกคนชื่อนายก้อง แล้วก็คนที่ชื่อก้องนี่แหละเป็นหนุ่มที่หลงรักบุญเรือน แต่พอไปถึงที่หมายจะพากันลงก็ไม่ง่ายซะแล้วเพราะว่าบุญเรือนถูกจับตัวไว้แต่ปล่อยน้องชายลงเพียงคนเดียว ในปีที่เกิดเรื่องนี้บุญเรือนอายุสิบแปดปีส่วนน้องชายอายุสิบสองเท่านั้น เขาให้น้องชายกลับไปส่งข่าวที่บ้าน คนชื่อนายก้องนี่เป็นคนต้นคิดเพราะรักบุญเรือนมานานแล้วนี่เป็นโอกาสเหมาะพอดี ก็พากันขับรถไปที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีพาบุญเรือนไปพักอยู่กับญาติของนายเอก แต่พอไปถึงราชบุรีเรียบร้อยแล้วหนุ่มก้องก็เกิดเปลี่ยนใจเพราะตัวเองไม่มีเงินที่จะไปขอขมา และพ่อของบุญเรือนอ่าก็อย่างที่บอกเป็นนักเลงที่คนกลัวซะด้วย เขาก็เลยบอกกับเอกว่าเขาไม่เอาแล้วเขายกให้เพื่อนก็แล้วกันเอ๊ะเขาพูดง่ายๆฮะ แต่เขาก็มีเหตุผลของเขา เขาว่าเพราะญาติผู้ใหญ่ของเอกเป็นคนมีหน้ามีตา ทุกคนก็นับถือเพราะว่าเป็นคนดี ตัวของเอกนั้นแม้จะไม่มีเงินแต่ญาติพี่น้องเป็นคนมีอันจะกินก็จะต้องช่วยเหลือกันอยู่ดีจะไม่ปล่อยให้ลูกหลานต้องตกที่นั่งลำบาก นายเอกคนนี้เขาไม่ได้ทำมาหากินอะไรเป็นนักพนันคนหนึ่งมีเงินก็เล่นไม่มีเงินก็ไปดูเขาเล่นแล้วก็เป็นคนเฉยๆรูปร่างหน้าตาของนายเอกก็ไม่สูงสง่าละมีราศีแต่ประการใดตัวป้อมๆไม่หล่อ ถ้าดูทางด้านเขาในกล้องต่างกันเพราะในกล้องนี่รูปร่างสูงใหญ่พูดจาเสียงดังแบบนักเลง แบบคนเกเรโฉงฉางฐานะทางบ้านไม่ดีแต่ชอบการพนัน เอกไม่ชอบใจเลยที่เพื่อนหาเหามาใส่หัวให้อย่างนี้เพราะเขาไม่ได้ชอบบุญเรือนเขาก็ปฏิเสธ แต่ในกล้องก็พยายามกล่อมในที่สุดเอกก็ตกลง เพราะคิดว่าตัวเขาเองไม่เสียหายอะไรเขาเป็นผู้ชายคนเสียหายไม่ใช่เขาแน่ๆผลออกมาก็คือบุญเรือนไม่ยอมแต่ว่าญาติญาติของเอกก็คือคนบ้านที่พากันไปพักอยู่ด้วยนั่นแหละที่เป็นผู้หญิง ดูมันจะอยากได้บุญเรือนมาเป็นหลานสะใภ้ก็ได้พูดกล่อมบุญเรือนว่าเราเป็นผู้หญิงมาแบบนี้แล้วไปบอกใครเขาว่าไม่เสียอะไรนะใครเขาจะเชื่อ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเราเสียตัวแล้วไหนๆก็มาแล้วก็ให้มันเลยตามเลยไป บุญเรือนเป็นคนซื่ออยู่ในครอบครัวที่พ่อแม่หวงแหนถนอมมาก ก็เลยไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของคนอื่นแล้วก็ตัวเองก็อายุยังน้อยยังขาดประสบการณ์ บุญเรือนก็เลยจำยอม ในระหว่างนี้พ่อของบุญเรือนก็ได้ส่งคนออกติดตาม คิดว่าถ้าเจอก็จะจัดการเพราะเหมือนเป็นการเหยียบหน้าเขาเลยทีเดียวหยามกันมากเขาไม่มีทางจะเอาไว้เป็นอันขาด ตามหากันกวักแต่ก็ยังไม่ทันจะเจอก็มีคนส่งข่าว ญาติของนายเอกให้คนไปติดต่อพ่อของบุญเรือนพูดจาคุยกันในเรื่องนี้เพื่อยุติปัญหาเพราะไหนๆก็ไหนๆไปแล้ว พ่อแม่ของบุญเรือนโกรธมากโดยเฉพาะพ่อของเธอลั่นปากว่าจะไม่เอาไว้ แต่แล้วลูกสาวตัวก็เสียหายด่างพร้อยไปแล้วจะทำยังไงได้ทนกล้ำกลืนฝืนทน อีกอย่างก็เป็นห่วงลูกสาวมากจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ถ้าไม่ยอมรับให้เขาขมา พวกนั้นอาจจะไม่พาลูกมา ก็จะต้องมีเรื่องกันถึงโรงถึงศาลและที่สำคัญลูกสาวตัวเป็นฝ่ายที่เสียหายมากมายมันยากลำบากใจเหลือเกิน แม้ตัวของ นายเอกจะไม่เป็นหลักแต่เห็นแก่ญาติของนายเอกเพราะคนพวกนี้เป็นคนดี นับถือกันมาก่อนในที่สุดก็ยอมรับ แล้วก็ถึงวันที่จะขอขมากัน ชาวบ้านก็หวั่นใจว่าจะเกิดเรื่องเพราะพ่อของบุญเรือนเนี่ยอาจจะเกิดหมดความอดกลั้นขึ้นมา แต่ดีเหลือเกินที่ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นการขอขมาก็ผ่านไปด้วยดี นายเอกพาบุญเรือนไปเช่าห้องอยู่กันลำพังสองคนเอกไม่มีเงินญาติของเอกก็ช่วยออกเงินค่าเช่าให้ ทั้งสองอยู่ด้วยกันนั้นไม่ได้ทำมาหากินอะไรและเอกก็ยังคงวนเวียนอยู่ในวงการพนัน พอวันอาทิตย์เขาก็จะเข้ากรุงเทพกันเป็นคันรถ นักเล่นนี่เต็มคันเพื่อไปสนามม้าไปเล่นม้ากัน พอมืดก็กลับได้บ้างเสียบ้างพูดได้ว่าเขาสองคนนี่อยู่กันไปวันๆไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย พ่อแม่ของบุญเรือนเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วก็สงสารลูกจับใจ ก็ออกปากชวนลูกสาวบ่อยๆให้กลับไปอยู่บ้านถ้าขืนอยู่อย่างนี้ก็เหมือนคนไม่มีอนาคตอะไรเลยเพราะว่านายเอกไม่ใช่คนทำมาหากิน แต่บุญเรือนก็ไม่กลับเธอคิดยังไงไม่มีใครรู้ เธออาจจะคิดว่าเมื่อตกเป็นเมียของเอกแล้วก็จะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปเหมือนกับพ่อกับแม่ของเธอที่อยู่ด้วยกันไม่แยกจากไปไหน ทั้งคู่อยู่กันมาเกือบปีบุญเรือนก็เกิดอยากจะมีลูก อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้บุญเรือนอดทนอยู่ต่อไป นายเอกมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อนายโอเขาชอบมาหยอกเย้าบุญเรือนว่าทำไมไม่มีลูกสักทีละบุญเรือน บุญเรือนก็บอกเขาตรงๆว่าไม่ค่อยได้นอนด้วยกันโอก็พูดว่าอ้าวทำไมล่ะไอเอกเป็นหินไปแล้วเหรอ ไม่สนใจบุญเรือนแล้วเหรอ โอนั่นก็คิดว่าตนเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่านายเอกไม่ได้รักบุญเรือนมาก่อน แล้วก็เพราะเป็นเพราะเพื่อนเท่านั้นที่ทำให้ต้องยอมรับบุญเรือนเอาไว้ นายเอกเป็นคนพูดจาดีไม่โวยวายเหมือนนายก้อง แล้วก็เขาไม่เคยดุว่าบุญเรือนเลยก็ทำให้บุญเรือนอยู่กับเขาได้ ผ่านไปหนึ่งปีบุญเรือนก็ดูจะเชื่อฟังคำชักชวนของแม่ที่ให้กลับไปอยู่บ้านเพราะว่าอยู่กับนายเอกไม่มีอนาคตอะไรเลย อยู่มาวันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ เป็นเรื่องที่รู้กันไปทั้งหมู่บ้านเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากนั้นสี่เดือนต่อมาก็มีข่าวว่าบุญเรือนจะแต่งงานกับชายที่เคยรักและชอบบุญเรือนมาก่อน และวันนั้นเขาก็ยังรักชอบเธออยู่ไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าเธอจะผ่านสิ่งเลวร้ายมาแล้วแต่เขาก็ไม่ถือสาเลย นอกจากเขาจะยังรักเธอแล้วเขาก็ยังสงสารในชะตากรรมที่เธอจะต้องได้รับอีกด้วย เขาไม่ใช่คนหมู่บ้านนี้แต่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง พอแต่งงานกันแล้วเขาก็รับเธอไปครองคู่กันที่บ้านของเขา ไม่มีใครได้ข่าวบุญเรือนมากนักเหมือนกับเธอหายเงียบไปเฉยๆแต่ก็รู้กันว่าเธอไปอยู่กับคนที่เธอรักจริงๆแล้วก็ไม่ได้รังเกียจสิ่งที่เธอผ่านมา คนที่รู้ว่าบุญเรือนเป็นอย่างไรก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องของเธอ ส่วนนายเอกก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม เขายังเป็นคนที่ไม่ทำงานทำการอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ในเวลาต่อมาเขาก็ได้ผู้หญิงแถวบ้านมีคนพูดกันว่าเขาสองคนเคยได้เสียมาก่อนนานแล้วแต่ยังไม่ลงเอยกันสักที มาระยะหลังทั้งคู่เกิดหวนมารักกันอีกก็พากันหนีไปแล้วก็กลับมาขอขมากันทีหลัง ทุกวันนี้นายเอกมีลูกสาวสามคนแล้วปู่ย่าตายายก็เลี้ยงกันไปอยากได้ลูกชายแต่ก็เป็นผู้หญิงซะทุกทีไป สองผัวเมียกินอยู่หลับนอนที่บ้านพ่อแม่แล้วก็เล่นการพนันเหมือนกันทั้งคู่เลยเออคู่ คู่สร้างคู่สมกันจริงๆถึงจะอยู่กันได้